สวัสดีครับตาสุคีรีนะครับ วันนี้เราจะพาท่านไปร่วมทำบุญนะครับ ถวายโรงเย็น ณวัดป่าศรีพันธ์ภูวงศ์นะครับ ที่อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ลอง ไปทำบุญด้วยกันนะครับ เราได้มาพักที่โรงแรมสิริแกนนะครับในตัวเมือง จังหวัดอุดรธานีแล้วก็ได้เดินทางเข้าสู่วัดศรีพันธ์ภูวงศ์นะครับ นี่เป็นการเดินทางจะกำลังจะ เข้าวัดนะครับ ก็สภาพก็เป็น ป่าค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ บริเวณวัดนะครับวัดศรีพันธ์ภูวงศ์นะครับ ก็มี ชาวบ้านนะครับมาต้อนรับนะครับ จัดอาหารโต๊ะจีนไว้คอยต้อนรับ นะครับ ส่วนที่เรากำลังเห็นคือการประกอบโรงเย็นนะครับ นี่คือ อาหารที่ทางวัด เตรียมไว้ต้อนรับนะครับ ซึ่งเราเดินทางไปถึงก็ประมาณสัก บ่ายโมงนะครับบ่ายโมง ชาวบ้านก็มาร่วมพอสมควรสังเกตได้จะมีคนผู้สูงอายุนะครับ เด็กๆหนุ่มสาวเราจะไม่ค่อยพบนะครับ นี่คือคณะของเรานะครับที่ร่วมเดินทางไปนะครับ ก็เดินทางไป ด้วยกันทั้งหมด 46 คนนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็น วัยเกษียณอายุราชการแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ การถวายโรงเย็นนะครับก็ ร่วม จัดทำนะครับร่วมเดินทางไปกับ สน.พุทธิยาพันแสงนะครับ ซึ่งได้จัดทุกปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 6 นะครับ ก็ ถวายโรงเย็นก็คือโรงศพนะครับที่ใช้ ไฟฟ้าสามารถเก็บศพไว้ได้นานนะครับ ซึ่งเอาทางวัด ในพื้นที่ทางชนบทก็จะไม่ค่อยมีนะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปนะครับที่อยู่ภายในวัด สำหรับวัดนี้ <coughs> ก็ขึ้นชื่อว่าวัดป่า วัดป่าก็ จะมีป่านะครับ ป่าไม้ มากพอสมควรจึงได้ชื่อวัดป่านะครับ นี่เป็น สภาพทั่วๆไป นะครับภายในวัดนะครับก็จะเป็นป่า ป่าสักป่าไม้นะครับ ป่าที่ปลูกขึ้น เราไปเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ จะแล้งนะครับ จะแห้งแล้งนะครับ ผู้ที่ <coughs> ร่วมทำบุญกับเราก็ มีมากพอสมควรนะครับ
แพทย์จังหวัดละวะ ภันเตสังโฆ ปฏิชานาตุมะยังเอตัง ชาวกะสีตะมัญชุสังวัตตุ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายโลงเย็น พร้อมเมตไตร ในอนาคตกาลโน้นเทอญ
สาธุ
ครับหลังจากที่เราได้ถวาย โรงเย็นถวาย ปัจจัยต่างๆครบเราก็เดินทางกลับกันนะครับ ซึ่งก็ เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดที่เก็บมาให้ ได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้การติดตามนะครับให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับขอบคุณอย่างสูง